เดี๋ยวเอาเอาใหม่เอาใหม่ตกลงรู้จักพี่พี่พี่ปิ้งได้ไงครับ
เฮ้ยแล้วมึงห้ามไปเปิดห้องน้ำนะ
ฮะ เขาเอาเด็กแถวบ้านเหรอ
บ้า
ขอติดรถกลับบ้าน
ทำไมบ้านน้องอยู่หนองนกไข่เหรอ
อยู่ทางเดียวกัน
ฮะ อยู่แถวแถวเดียวกัน
ไปเรียนไปเรียนไปเรียนเรียนแล้วเจอกันเออ
ไปเรียน อ๋อไปเรียนอ๋อมึงไปเรียนหนังสือ
เออ
มึงเริ่มเป็นคนดีละเริ่มรู้สึกว่ามึงต้องเรียนละแต่ก่อนไม่ยอมเรียน
เอ้ยมันพูดยังไงวะเนี่ย
ฮะ เหรออ๋อมึงก็เลยไปเรียนเจอน้องเขา
คนคนต้องอยู่ด้วยความเข้าใจเว้ย
เออเลยไปเรียนไปเจอน้องเขา
เดี๋ยวคำคำถามที่อยากรู้มากคือคบกันมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อ
เอ้าบอก
เอาจริงๆมึงก็บอกมาดิ
ตั้งแต่ปีสี่เก้า
นี่มึงแอบพวกกูกันนานขนาดนี้เหรอวะ ตั้งแต่ปีสี่เก้าเนี่ยมึงหกปีแล้วนะ มึงแอบกูนานขนาดนี้ เฮ้ยไอ้ชัย แม่งคบกันมาหกปีแล้วเพิ่งรู้
แปลกตรงไหนอ่ะ
เออโอ้โห
ไอ้เหี้ย เหมือนจะช่วยกูเลยเนาะ
แล้วขอขออีกคำถามหนึ่งขออีกคำถามหนึ่ง
อ่ะ อ่ะ
ฮะ เดี๋ยวไปเลี้ยงที่หลังเพื่อนๆอ่ะ
หน้างี้อ่ะ
เดี๋ยวไปเลี้ยงที่หลัง
ชัยมึงคิดดูดิ
ไกลมันไกลมันไกลเกรงใจเพื่อน
เป็นไรวะมึงแต่งที่ไหนมึงแต่งสุไหงโกลกเหรอ ไอ้นี่แต่งแห่ยังไปเลยเหี้ย
โคตรไกลอ่ะ
ฮะ วันหลังอะไม่ยอมแต่งวันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์เสือกแต่งวันธรรมดาเหี้ยงานกูยุ่งชิบหาย
เออก็นี่ไงกูก็วันธรรมดา
ฮะ ไม่เป็นไรเหี้ยมึงแค่นครนครปฐมเอง
พระเข้ามาทางนู้น
ฮะ
พระเข้ามาวันนั้น
พาเอามาวันนั้น ทำทำอะไรไม่ได้ฮะ ต้องปล่อยไปตามทาง เอาต่อต่อต่อ
ขออีกหนึ่งคำถามครับ
อ่า
แล้ว นึกยังไงถึงคบกับพี่ปิ๊งอ่ะ
ไม่ไม่มีเหตุจูงใจอะไรถึงคบกับพี่ปิ๊ง
จะไม่ใช่เอาแกตรงๆแล้วมันมีอะไรดี
เออ
หล่อเว้ย เล้าใจ
กูถามน้องไม่ถามมึงไอ้เหี้ย เออ
พี่ก็ตอบให้แล้วค่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ถามหนูอ่ะพี่ย้ายฟังอยากฟังอยากหนูอ่ะ
อ๋อหน้าตาแปลกก็เลย
หน้าตาแปลกอ๋อ
หน้าตาหล่อ
รู้ยังว่าบางทีเพื่อนๆเขาเรียกว่าพี่น้ำเต้าอ่ะ
พี่เลยนะคะ
เอาแล้วไง
คือคือนอกจากหน้าตาแล้วนิสัยอะไรไม่ได้เรื่องเลยเหรอ
ที่ไหนเป็นไงที่ไหนไง
ดีดี
เหรอ
อ๋อ
กด
ภาพ
กดกดขี่ข่มเหงหนูทุกอย่าง
ภาพบุรุษเว้ย
ไม่
ไม่เลยอะ
เป็นคนดี
เป็นคนดีมาก อืม อืม
โอเคยัง
ยัง
อ่ะขออีกหนึ่งคำถามครับ
เขินกล้องไล่หา
ส่วนส่วนไหนของพี่ปิ้งที่ชอบที่สุดครับ
เจริญพรแล้วมึงเลย
เออ
มัน
เออเอาจริงแล้ว
มึงคิดว่าตัวไหนแล้ว
เอา
นิสัยใจคอ
อะไรเงี้ยเออชอบอะไรในตัวพี่ปิ้งที่สุด
อะไรอย่างเงี้ย ส่วนอื่นก็ได้เอาไม่เราคือเราไม่ต้องเซ็นเซอร์อ่ะ
แขนโอ้พี่ปิ้ง พี่ปิ้งแขนล่ำมากเลย ฮะ
พี่อยู่บ้านจี้ตามมัน มันเลอะแล้วมันเลอะอะไรพวกนี้ พอได้แล้ว
โอเคโอเคโอเค